อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieRun Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาเรามาลงกันนะคะ ในส่วนของหนึ่งขีดสี่กันนะคะ ป่าสปอยยีสนะคะทุกคน เอาล่ะ ทุกคนมาลงกันเลยนะคะ ทีมนี้อ่ะก็เหมือนเดิมเลยนะคะเราใช้ทีมนี้เนี่ยยาวๆกันเลยนะคะหนึ่งขีดสี่นะคะอ่านี่ค่ะเผื่อใครที่ไม่ทันได้เข้ามาดูนะคะ จะบอกว่าท็อปปิ้งนะคะใช้อันไหนก็ได้เลยทุกคนแค่ยัด สิบสอง ให้มันครบนะคะ เพราะว่ามันจะ fix นะคะในส่วนของออฟลองนั่นเองค่ะทุกคน โอเค ถ้างั้นเนี่ยเราไปลงกันเลย let's go การลงนะคะมันก็จะสุ่มได้อ่าโอกาสบิสกิตที่เป็น Legendary นะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลงไปเรื่อยๆยิ่งระดับสูง ยิ่งเลเวลสูงๆด้านหลังนะคะ มันจะยิ่งได้ของดีนะทุกคนก็มาลงกันเยอะๆนะคะอ่าไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เซฟปล่อย auto มันไปเลยนะคะทุกคน อย่างที่บอกเลยนะคะว่าการลงเนี่ยนะคะสุ่มได้ของเนาะเอามาอัพนะคะแป้งบิสกิตเนาะแล้วก็นะคะบิสกิตที่จะเป็นแต่ละระดับนะคะ ซึ่งมันจะออกตามเขาเรียกไง role role ของสายด้วยนะคะ แบบเวทนะคะหรือแบบเออเขาเรียกไงสาย support นะคะ ป้องกันนะจู่โจมตรงนี้นะคะ มันค่อนข้าง fix ด้วยเนาะถ้าเราลงเรื่อยๆเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เราจะได้มีพวกวัตถุดิบหรือพวกของต่างๆเนี่ยมาใช้กันเองค่ะ นะคะ อย่าลืมลงกันด้วยนะคะ นี่มีสิทธิ์ได้ของ Legendary ด้วยนะคะเราน่าจะหาในส่วนของพวกแท้งกันเยอะเนาะแล้วก็โจมตีระยะไกลอันไหนวะทุกคนเซฟหาก่อนเราอัดดีอันนี้นะคะ อาจจะฟาร์มได้นะคะทุกคนแต่ว่ามันต้องลงเองทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็มันมีแค่ถึงหนึ่งขีดสิบหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจว่ามีต่อจากนี้ไหมเดี๋ยวเซฟจะอ่าทยอยลงเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปถัดมานะ เอ้ยคลิปถัดไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย